เอาแล้วแหละค่ะ จับพิรุธกรรชัย แซวสาวแอฟ ทักษอรแบบนี้ หรือว่าจะมีอะไรคะ แฟนๆหลายคนเนี่ยลุ้นกันแล้วเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร เพราะว่ามีผลงานออกมาให้ติดตามกันเรื่อยๆ แต่กับล่าสุดนี้หลังจากที่พิธีกรร่วมรายการอย่างคุณหนุ่มกรรชัย ยิ่งคำถามว่าแม่แอฟล่ะ มีไหม มีเด็กๆมาจีบบ้างไหม เอ๊ะงานนี้แม่แอฟเนี่ยทำหน้าเหวอร้องกันเลย ก่อนจะตอบเสียงเบาว่าไม่มี งานนี้พี่หนุ่มของเราเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่มีหรอ แต่สายตาไม่ใช่ เอาแล้วล่ะค่ะ งานนี้คงจะต้องรอลุ้นกันต่อแล้วล่ะว่า มันจะมีอะไรที่อยู่ในกอไผ่หรือไม่ รอติดตามกันค่ะ